ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ที่ปากทางเข้า dungeon ใหญ่ทางทิศใต้ออลุนก็สัมผัสได้แหละครับว่ามันมีบรรยากาศแปลกๆออกไปจากเดิมแต่สำหรับพวกเด็กๆที่มีความตั้งมั่นที่จะพิชิต dungeon ในครั้งนี้ให้สำเร็จก็ได้ตั้งเป้าหมายในการฝึกของตัวเองกันอย่างเดียวเพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการออกสำรวจแล้วออลุนที่เป็นคนนำทีมที่เห็นเช่นนั้นก็ได้คิดแล้วครับว่าในที่สุดก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วสินะและเป้าหมายของวันนี้ก็คือการไปให้ถึงชั้นที่50จากชั้นที่36และหลังจากที่ไปถึงชั้นที่51แล้วฉันก็จะพาทุกคนกลับด้วยผนึกเคลื่อนย้ายก็เป็นอันจบพิธีแล้วก็เหมือนเดิมหากว่าเจอ monster ที่เป็นตัวอันตรายเกินไปกว่าที่พวกเด็กๆจะปราบมันได้พวกคนที่นำก็จะจัดการมันให้เองเพราะการสู้กับบอสทุกคนในกลุ่มผู้นำทางจะต้องเป็นคนที่เข้าไปสู้กับมันและมันก็ไม่ใช่แผนที่เกินจริงอะไรเลยแต่ถ้าจะมีสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกกังวลก็คงจะเป็นความไม่สบายใจจาก dungeon ใหญ่นี้มากกว่าหรือจะเป็นเพราะสายตาที่จับจ้องมาของเจ้าหมอนั่นกันนะแต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้เราก็ปล่อยเอาไว้ก่อนกันแล้วกันออลุนจึงได้พูดกับแคร์ไปแล้วครับว่านี่แคร์ขอคุยด้วยจะได้ไหมแคร์ที่ได้ยินออลุนถามมาแบบนั้นก็ได้ตอบกลับมาด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มทันทีเลยล่ะครับว่าได้สิคะคุณพี่มีอะไรอย่างนั้นเหรอเกิดฉันว่าจะให้คำแนะนำกับเธอเพื่อเธอเอาไว้ใช้ในอนาคตน่ะจริงเหรอคะอะไรอย่างนั้นเหรอก็ในการต่อสู้เมื่อวานนี้เธอพุ่งเข้าไปใส่พวก monster ทันทีเลยใช่ไหมล่ะเพราะงั้นวันนี้ฉันก็เลยอยากจะให้เธอลองทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะ defender อีกสักหน่อยเพราะถ้าต่อสู้โดยคำนึงถึงความสนใจของพวก monster มาไว้ที่ตัวเองได้มันน่าจะทำให้เธอประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นนะแค่ที่ได้ยินออลุนแนะนำมาแบบนั้นก็ได้ทำหน้าตาจ๋อยออกมาละครับแล้วก็ได้ถามออลุนไปต่อว่าคือว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะเป็นการผลักภาระให้กับคนในทีมมากเกินไปไม่ใช่เหรอคะเพราะอย่างนั้นฉันก็เลยอยากจะสู้ในแนวหน้าให้มากกว่านี้แต่เรื่องประสานงานเอาไว้ก่อนเถอะค่ะมันไม่มีคำแนะนำเกี่ยวกับการต่อสู้บ้างเหรอออลุนที่ได้ยินแคร์ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับแคร์ไปแล้วครับว่าคนคนเดียวน่ะทำอะไรมากไม่ได้หรอกนะเธอจงเรียนรู้วิธีการประสานงานร่วมกับคนอื่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่าคุณเชลมาเองก็บอกว่าคุณอันเบิร์ตใน clan กระต่ายเงินแห่งราตรีก็สู้โดยเน้นการประสานงานเหมือนกันอันเบิร์ตเซนซิเบิลปีที่แล้วเขาตายในการต่อสู้กับมังกรดำบอสประจำชั้นที่ 92 และเขาก็เป็น S เพียงคนเดียวของ clan กระต่ายเงินแห่งราตรีจากที่คุณเชลมาได้บอกมาการที่เสียเขาไปมันทำให้กำลังของ clan กระต่ายเงินลดลงไปจำนวนมากจนต้องเสียตำแหน่งอันดับหนึ่งในการสำรวจ dungeon ใหญ่ให้กับปาร์ตี้ของผู้กล้าไปหรือแม้แต่ปาร์ตี้ของผู้กล้ามังกรดำก็ถือว่าเป็นศัตรูที่ร้ายกาจมากและในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็อาจจะต้องเสียสมาชิกในการต่อสู้เหมือนกับคุณอันเบิร์ตไปเหมือนกันแต่ทันใดนั้นแคร์ก็ได้พูดสวนออลุนขึ้นมาละครับว่าแต่ว่านะคะผู้ชายคนนั้นเขาตายเพราะปกป้องพวกพ้องแม้แต่ defender ที่ควรจะเป็นคนที่ปกป้องถ้าเขาตายไปมันก็จะทำให้ทุกคนสูญเสียรอยยิ้มทั้งๆที่เขารู้เรื่องนั้นอยู่แล้วแต่เขาก็ยังเลือกที่จะยอมเสียสละทั้งๆที่รู้ว่าตายไปแล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลยเพราะอย่างนั้นก็แค่ไม่ต้องมีใครปกป้องก็พอเพราะถ้าฉันเป็นคนเดียวที่เข้าต่อสู้ในแนวหน้าคนอื่นๆก็จะไม่ต้องมาเสี่ยงอันตรายด้วยออลุนที่ได้ยินแคร์บอกมาแบบนั้นเขาก็ได้คิดแล้วครับว่าแคโรไล เมื่อได้ดูจากสีหน้าของเธอแล้ว ดูเหมือนว่าเรื่องนี้คนนอกอย่างฉันเนี่ยไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งสินะ เข้าใจแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ก็แล้วกัน ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอฝากด้วยนะแคร์เข้าใจแล้วค่ะวางใจได้เลย ดีละถ้างั้นวันนี้ฉันก็ต้องพยายามให้มากกว่าเดิมหน่อยก็แล้วกัน แต่ในระหว่างที่ออลุนกำลังเดินไปด้วยความห่วงความรู้สึกของแคร์อยู่นั้น โซเฟียก็ได้ถามออลุนขึ้นมาแล้วครับว่า นี่คุณออลุนคะฉันมีเรื่องที่อยากจะถามคุณออลุนหน่อยนะคะ ก็ได้เธอมีอะไรอย่างนั้นเหรอโซเฟียคือว่าตอนนี้ฉันยังขาดอะไรอยู่อีกอย่างนั้นเหรอคะฉันต้องมีอะไรมากกว่านี้ฉันถึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้ออลุนที่ได้ยินโซเฟียถามมาแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจละครับพร้อมกับได้คิดว่าสิ่งที่โซเฟียจะต้องมีอย่างนั้นสินะโซเฟียน่ะมักจะฝืนตัวเองมากเกินไปในหลาย ๆ ครั้ง แต่ว่าฉันก็ต้องหาคำตอบในขอบเขตที่ไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ออลุนจึงได้บอกกับโซเฟียไปว่า ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นเลย ฉันอยากที่จะรู้ว่าความเข้าใจในเวทมนต์ของโซเฟียน่ะมันเป็นยังไง เธอช่วยอธิบายเวทมนต์ให้ฉันฟังทีสิเอ๋แต่ก็ได้ค่ะ อันดับแรกในเบื้องต้น การควบคุมพลังเวทที่อยู่ในอากาศ มันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ซึ่งพลังนี้จะเรียกมันว่ามนตรา แต่ว่ามนตรามีพวก monster เท่านั้นที่จะใช้มันได้ และเวทมนต์ก็เป็นเทคนิคที่จำลอง โดยใช้มนตราที่ว่ามาเมื่อครู่ โดยการส่งพลังเวทเข้าไปในวงจรเวททำให้มนุษย์ที่เดิมทีใช้มนตราไม่ได้ กลับมาสามารถใช้สิ่งที่ใกล้เคียงกับมนตราได้แล้ว ส่วนใหญ่ที่เธอพูดออกมาเมื่อกี้มันก็ถูกนั่นแหละนะ แต่ถ้าจะให้ฉันพูดชัดเจนกว่านั้น วงจรเวทนั้นก็คือกระบวนการที่แปลงพลังเวทเป็นปรากฏการณ์ต่างๆ หรือก็คือมนตรากับเวทมนต์ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ถ้าฉันจะเจาะลึกมากเกินไปกว่านี้ มันก็อาจจะทำให้เธอสับสนก็ได้ ออลุนจึงได้บอกกับโซเฟียไปว่า เธอเข้าใจอะไรดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นี่ แล้วเธอจะทำยังไงถึงจะใช้เรียกมนตราได้ล่ะ วิธีการเรียกใช้มนตราจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนก็คือ สร้างวงจรเวทและส่งพลังเวทค่ะ เพราะวงจรเวทจะเป็นพื้นฐานของเวทมนต์ มันจะสร้างเวทมนต์ขึ้นมาตามค่าเพิ่มเติมที่ใส่ลงไป เช่นพลังและระยะของเวท ส่วนการส่งเวทก็คือการส่งพลังเวทที่มีอยู่ในอากาศ ลงไปในวงจรเวทเพื่อให้เวทมนต์ทำงานค่ะ ซึ่งพอออลุนที่ได้ยินโซเฟียอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ได้ดี ก็ได้คิดแล้วครับว่าเธอเข้าใจพื้นฐานของเวทมนต์ได้ดีมากเลยล่ะ เก่งมากเลยโซเฟีย ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณออลุน ถ้าอย่างนั้นฉันจะสอนเทคนิคที่จำเป็น ที่จะช่วยให้โซเฟียพัฒนาไปในระดับที่สูงกว่านี้ให้กันแล้วกัน โซเฟียที่ได้ยินออลุนบอกมาแบบนั้น ก็ได้ตอบรับไปอย่างดีใจละครับ และไม่กี่นาทีต่อมา พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่ห้องบอสกันแล้วล่ะครับ และเจ้าตัวนี้ก็คือบอสของชั้นที่ 40 เชลมาที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกให้พวกเด็กใหม่ไปหาที่ปลอดภัยหลบกันก่อน และพอเธอเห็นว่าทางสะดวกแล้ว เชลมาก็ได้บอกกับพวกผู้นำไปว่า พวกเราได้ประชุมกันก่อนหน้านี้แล้ว แต่นี่มันจะเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ต่อสู้ร่วมกันในปาร์ตี้ ขอให้ทุกคนทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะ โอ้ฝากด้วยนะออลุนครับให้มันเป็นหน้าที่ผมเอง แต่ในครั้งนี้ผมจะทำหน้าที่เป็น supporter ผมจะพยายามทำให้พวกคุณต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับ พวกเรามาจบการต่อสู้นี้ภายในไม่กี่นาทีกันเถอะ เบอร์นาร์ดกับแอนเทมที่ได้ยินออลุนพูดมาแบบนั้นก็ได้หัวเราะแห้งๆออกมาละครับว่า <laughs> ไม่กี่นาทีอย่างนั้นเหรอมันยากเกินไปหน่อยละมั้งแต่ทางด้านของออลุนก็ยังไม่วายที่จะเป็นห่วงเด็กๆเขาจึงได้หันไปบอกพวกเด็กๆว่าพวกเธอก็ซ่อนตัวกันอยู่ตรงนั้นนะอย่าขยับไปไหนเชียวล่ะพวกเด็กใหม่ที่ได้ยินออลุนบอกมาแบบนั้นก็ได้ตอบขานรับกันมากันอย่างตื่นเต้นว้าวนี่เป็นจุดที่ผู้นำทุกคนจะประสานงานและต่อสู้ร่วมกันสินะนี่มันเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นเลยแต่ว่ามันสุดยอดไปเลยล่ะมันช่างต่างจากการต่อสู้ของพวกเราอย่างลิบลับ defender 2คนจะคอยโจมตีเพื่อดึงความสนใจของยักษ์ส่วนคุณออลุนจะคอยหาโอกาสโจมตีมันจากจุดบอดในระหว่างที่แนวหน้า3คนจะโจมตีช่วงล่างของยักษ์ส่วนพี่สาวกับคุณเคที่ก็จะโจมตีส่วนบนถึงแม้ว่ามันจะเป็นการประสานงานการโจมตีกันครั้งแรกแต่พวกเขาก็ทำกันออกมาได้อย่างไร้ที่ติเพราะว่าพวกเขาแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ปาร์ตี้นักสำรวจแนวหน้าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เองสินะและเพราะการโจมตีประสานงานของทุกฝ่ายซึ่งพวกเขาก็ได้ต่อสู้กันอย่างลงตัวมันจึงทำให้การต่อสู้กับบอสยักษ์ในครั้งนี้ก็จบลงเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นซึ่งตัวของโซเฟียที่ได้เห็นการต่อสู้ของพวกผู้นำแล้วก็ได้คิดแล้วครับว่าตัวของเราเองก็อยากที่จะแข็งแกร่งแบบนี้บ้างจังเลยเราอยากจะเป็นนักสำรวจแบบคุณออลุนจังขอบคุณที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะคุณออลุนและภาพก็ได้ตัดมาที่แอนเทมกับเบอร์นาร์ดที่พวกเขาได้เห็นความสามารถของออลุนอย่างใกล้ๆแล้วล่ะครับพวกเขาจึงได้เข้าไปพูดคุยกันแล้วครับว่านั่นนี่แอนเทมฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการต่อสู้มันจะจบลงเพียงไม่กี่นาทีเหมือนที่ออลุนได้บอกเอาไว้เป๊ะว่าแต่มันทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้กันล่ะฝีมือดาบของออลุนอย่างดีก็ราวๆ rank A เท่านั้นเลยในครั้งนี้เจ้าบอสยักษ์มันก็ไม่ได้ใช้ท่าโจมตีที่ใหญ่อะไรเลยด้วยซ้ำก็ใช่นะสิพวกเราก็เลยจัดการมาได้อย่างราบรื่นเฮ้ยนั่นสิเนาะเจ้าตัวก็บอกเองว่าไม่ได้ต่อสู้ในฐานะนักดาบมาเป็นปีๆแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมเจ้าบอสยักษ์ตัวนั้นมันถึงได้สงบเสงี่ยมจังล่ะมันไม่แปลกไปหน่อยอย่างนั้นเหรอมันเหมือนกับว่ามีใครบางคนคอยควบคุมมันเอาไว้อยู่ซึ่งพอแอนเทมพูดออกมาแบบนั้นเบอร์นาร์ดก็ตกใจละครับเอ๋อย่าบอกนะว่าออลุนเขาคอยสกัดการเคลื่อนไหวของเจ้ายักษ์นั้นให้เรานะมันก็อาจจะใช่ก็ได้นะเพราะดูจากการเคลื่อนไหวของออลุนแล้วฉันคิดว่าจังหวะที่เจ้ายักษ์จะโจมตีด้วยท่าใหญ่ๆออลุนก็จะอ่านการเคลื่อนไหวของมันแล้วก็ได้เล่นงานที่จุดอ่อนเพื่อสกัดมันเอาไว้ทันทีก็เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะมีรูปแบบการเคลื่อนไหวของมันอยู่เบอร์นาร์ดที่ได้ยินแอนเทมบอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าไม่ละแต่ออลุนไม่ได้ใช้ดาบมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะทำแบบนั้นได้จะต้องใช้สมาธิสูงมากเมื่ออยู่ในสถานการณ์ต่อสู้จริงตลอดเวลาตอนที่พวกเราประสานงานกันมันจะเป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยปกติแล้วฉันก็คงจะไม่เชื่อเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานออลุนได้บอกเอาไว้ว่าเป้าหมายในอุดมคติของเขาก็คือการที่จะเป็นนักดาบที่จะพิชิต dungeon ลึกแต่ด้วยตัวคนเดียวและออลุนก็ตั้งใจที่จะทำเป้าหมายนั้นอย่างจริงจังด้วยและหลังจากที่ฉันได้ยินออลุนพูดออกมาแบบนั้นฉันก็คิดว่าเขาเป็นคนที่จะทุ่มเทอย่างสุดความสามารถเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่ๆอย่างนี้เองสินะจะพิชิต dungeon ลึกด้วยตัวคนเดียวมันจะต้องมีทักษะและสมาธิที่สูงสินะแต่จะว่าไปเขาก็บอกเอาไว้ว่าเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนี่นะออลุนเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดจริงๆเลยดูท่าทางว่าเขาคงต้องทำให้เราตกใจอีกรอบแน่ตอนที่ได้ไปสู้กับบอสที่ชั้น 50นะและพอภาพได้ตัดมาอีกทีพวกเขาก็ได้มาถึงที่ห้องบอสชั้นที่ 50 กันแล้วล่ะครับและถ้าพวกเขาจัดการเจ้าบอสปูตัวนี้ได้ภารกิจพิชิต dungeon ในครั้งนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเชียวมาที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับทุกคนไปว่าเอาละพวกเราก็รีบจัดการมันตามแผนที่พวกเราวางเอาไว้ดีกว่าถ้าทำงานเสร็จแล้วพวกเราจะได้ไปฉลองกันต่อโอเค เดี๋ยวผมจะตัดกล้ามข้างซ้ายของมันเองนะครับช่วยสนับสนุนผมด้วยซึ่งพออรุณพูดจบเขาก็ได้พุ่งเข้าไปหาเจ้าบอสปูยักษ์ทันทีเลยล่ะครับเบอร์นาร์ดกับแอนเทมที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าอรุณไปคนเดียวเขาจะไหวจริงๆอย่างนั้นเหรอและพอภาพได้ตัดมาหาอรุณคราวนี้เขาก็ได้ใช้ Impact ที่เป็นเวท original ที่เขาได้สร้างขึ้นมาเองแล้วล่ะครับมันจึงทำให้อรุณสามารถตัดกล้ามข้างซ้ายของเจ้าปูออกได้อย่างสบายๆเบอร์นาร์ดกับแอนเทมที่เห็นเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับพร้อมกับได้พูดขึ้นมาว่าฮะพลังการทำลายล้างนั่นมันอะไรกันเขาสามารถตัดกล้ามของมันได้จริงๆด้วยและในเสี้ยววินาทีที่ออรุณได้ใช้ Impact เขาก็ได้บังคับให้ความทนทานและคุณภาพของอุปกรณ์เวทมนต์สูงขึ้นได้ถึง100เท่าเพราะว่านี่มันเป็นเวท original ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองเขาจึงได้ฉวยโอกาสจาก bug ของเวทมนต์ที่ได้ไปเจอเข้าการที่จะทำแบบนี้น่ะมันก็ไม่ต่างอะไรจากการโกงนั่นเองแหละครับซึ่งออรุณเขาก็รู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเพราะว่าเขาต้องคอยบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราจำเป็นต้องใช้มันเพื่อเอาชีวิตรอดในชั้นลึกๆของ dungeon เท่านั้นออรุณที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับทุกคนไปว่าผมได้ตัดกล้ามของมันให้แล้วครับทีนี้ก็เหลือแค่เจาะเปลือกของมันเท่านั้นเองเยี่ยมทำได้ดีมากออรุณดีละถ้าอย่างนั้นทุกคนก็บุกกันเข้าไปเลยโอ้ และเพียงไม่นานการต่อสู้มันก็ได้จบลงในเวลาไม่ถึง5นาทีแล้วครับมันจึงทำให้พวกเขาพิชิต dungeon ชั้นที่50ได้สำเร็จซึ่งพวกของเด็กใหม่ที่เห็นเช่นนั้นก็ดีใจกันมากๆเลยล่ะครับออลุนที่เห็นเช่นนั้นจึงได้คิดว่าเท่านี้งานของเราก็เกือบจะเสร็จแล้วแคนกระต่ายเงินแห่งราตรีเนี่ยให้บรรยากาศที่อบอุ่นดีจริงๆเลยนะแต่ทันใดนั้นเองออลุนก็สัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลที่มันท่วมท้นที่กำลังจะโผล่ออกมาจากทางด้านหลังของโซเฟียล่ะครับและพอที่มาของพลังมันได้ออกมาแล้วมันก็ต้องทำให้ออลุนตกใจเป็นอย่างมากเจ้านั่นมันมังกรดำนี่และแล้วความกังวลของออลุนมันก็ได้กลายเป็นจริงในแบบที่เลวร้ายที่สุดและสำหรับตอนนี้มันก็ได้จบลงไปแล้วล่ะครับความมันมันก็กำลังรอเราอยู่ในตอนหน้าอีกแล้วล่ะครับ <laughs> พวกออลุนนั้นจะทำยังไงกันต่อเดี๋ยวเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับบ๊ายบาย